เลย
เอาล่ะมาดูการแข่งขันกระดานโต้คลื่น
Surfboard competition
请请各位掌声鼓励鼓励，
ไม่มีใครปรบมือให้เลยอ่ะ
谢谢。
ขอบคุณครับ ใจดีทุกคนเลยอยากจะไปกราบแทบตัก
แล้วเราก็มาต่อด้วยความสามารถในการ balance อุปกรณ์ที่ลูกใหญ่ๆบ้าง
เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้ด้วย อยู่บนปลายปากครับ ยากมาก ขอแรงเชียร์หน่อยเร็ว
ว้าวเสียงปรบมือมา
เย็นแดงป่ะพี่ปากเล็กเท่าไหร่สิบอ่ะ
แต่สามารถทำได้ดีครับแล้วก็ balance หรือว่า control ได้ดี เป็นความสามารถของสัตว์โลกไม่เพียงทุกชนิดนะครับ
ใช่แล้วครับฉลาดมากเทียบเท่ากับเด็กประมาณสามถึงห้าปี
ใช่แล้ว
ส่งคืนได้ส่งคืนได้
รับหน่อยขึ้นมา เยี่ยมมากปรบมือขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทุกๆสาย พันธุ์ทุกๆชนิดครับ
Thank you so much
สัตว์โลกนั้นมีเขามีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่อยากจะบอกว่าโลมานี่เป็นอะไรที่ perfect มาก
Perfect มากต้องนี่เลยนี่นี่เลยนี่เลยตรงกลางนี่ทำอะไรได้ครับ โอ้โดดสูงครับสูงเลยครับพี่เต้ครับ
ทำได้เหรอฮะ
กลางอากาศครับ
ทำได้
นี่
อยากดูครับ
อยากหรือไม่อยากดูขอเสียงปรบมือดังๆมาเลย
เจียเยี่ยมไปใช่海豚跳高球啊！
ถ้าผู้มีเกียรติบอกไม่ต้องถามเลย อยากดูแน่นอน
อยากดูแน่นอน
อยากดูอีกสักรอบไหมครับ
还有两个球啊！
พร้อมแล้วใจ来一次
一
วิ่ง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 
Bravo！
เก่งมากเก่งมาก
哇，สุดเรีย
ทำเลดีมากเลยดีเลย
โอเค great
ไอเดียเออนั่งมากอะไรครับฮะ
อ๋อร้องเพลงสบายๆ
ให้ใครร้องลงมาต้องมาร้องเพลงได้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 
哦，现在海豚，请听海豚
唱歌
唱歌。
Okay, Dolphin music song for everyone. One,
OK，哇。
two, three. Let's listen.
นู่นโลมาจะโดดแล้วลูกมันโดดแล้ว
What's very nice.
要เป็นมัวเป็น哦，说，
ร้องเพลง
哎，
สะกิดหน่อย
不是啊。
จะป่วยแข่งมาเสร็จแล้วเนี่ยคิดซาบซีน
No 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 you here.
ฮะทำไมอ่ะ
Song song hey,
อะไร
hello, song is wrong side.
เฮ้ย ไอ้ยาโอ้ยนอนหงายท้องหงายกันหมดเลยไม่ไม่ไม่
对不起，再来一次啊！
ชอบทำอารมณ์เสียเอาใหม่ครับหนึ่ง
สองสามมา
ฟัง
นู่นโลมามันร้องเพลงลูกโลมามันร้องเพลง
คนเราไม่ ไม่ต้องพูดอะไร
โอ้
โยกใหญ่เลย
บทเพลงเพื่อชีวิต
ชีวิตใครครับ
ชีวิตใครชีวิตมันเลยทีนี้เนี่ย
เราคนละทาง
ไม่ได้ดูโน้ตเลยแล้ว
คนละทีมเลย
Convert เลยปรบมือให้กับพวกเขาทั้งสามครับ
Thank you so much
เชื่อไหมครับว่าการเปล่งเสียงออกมาเมื่อกี้การร้องแบบเมื่อกี้นั่นคือการสื่อสาร
ฮะ สื่อสารสื่อสาร
สื่อสาร
สื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูงมาก
ใช่
มีอะไรให้ดูต่อ
การสื่อสารของโลมานี่มีหลายแบบนะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นะ ออกมาทางกายด้วย
ทำอะไรครับ
ภาษากาย
ภาษากายกอดกัน รักกัน
โอ
รอก่อนได้ไหม
้
รอรอรอ
รอ ดูเวทเทีย
ทางโน้นทางโน้น
โอเค
Lady first เฮ้ย
มาเชิญเลยครับ
อ่ะ เทรนเนอร์ครับกับโลมา
现在海豚亲吻新年是一二三 up นี
ปรบมือกับภาพน่ารักดังๆเลยจ้า
่
น่ารักมาก
เอาเอาเอาออกเลยทีนี้ผู้ชายเลย
เน่เน่เน่อันนี้บอกไม่ได้ไม่ได้
อ๋อได้ไหม
แบบเมื่อกี้ธรรมดาไป
ทำไมครับ
เขาเขาจะ kiss mouth to mouth อุ้ย
Mouth to mouth
จะติดสาหร่ายที่บาร์เทนเดอร์เนี่ย
<laughs>
ไม่หอมจูบเลย อายเหรอไม่ต้องอายคนเยอะแยะอายทำไมก้มลงไปเอออ่ะพร้อม
เอาล่ะพร้อม one two three ชิปมา
เอ๊
นู่นจูบปลาโลมาจูบแล้วปลาโลมามันจูบแล้วปลามันจูบแล้วลูก
ะถูกใจถูกใจปรบมือปรบมือ So sweet
ปลามันจูบด้วย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เออปลามันจูบด้วย
มากเลยอ่ะ ทางนี้
ปลามันจุ๊บอ่ะ
ทางนี้
แหมออกผู้ชายออกผู้ชายเลยนะ
เรียบร้อย โอ้โห
ชาลีแชปปุย
หอมได้
โอเค one two three ชิป
อ่ะ
เฮ้ย
ยก
เดี๋ยว
แก้มนะ
เฮ้ย
เลิกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยรอนานไปหน่อย
เขารอนานไปหน่อย
เอ อ
Take care
นี
โอ้ยนู่นเขาจะนู่น่เขานวดให้ปลานู่นเขานวดให้ปลา
โอ้โอ้โห Good idea
ฮะ
Thai massage
You love it? I love it.
เสียงสูง
เอาแล้วมา
好啊
อันหมออ่ะ
很好
โอเค She guarantee hug and kiss
One more one two three ชิป
ไปนอนต่อไปเลย
กลับบ้านไหมเนี่ยทำไมครับ
จะเอายังไงจะเอายังไง เลือก